วิธีอัปเดตโทรศัพท์มือถือ Infinix ทำเครื่องเก่าให้เป็นเครื่องใหม่ แตะที่การตั้งค่าโทรศัพท์มือถือ ให้เราเลื่อนมา แตะที่ระบบ ต่อไปให้เราแตะที่อัปเดตระบบ อัปเดตในเครื่องหมายถึงว่าเราต้องมีไฟล์อัปเดตในโทรศัพท์ของเรานะครับ ตัวอย่างในคลิปจะเลือกอัปเดตออนไลน์นะครับ ซึ่งให้อัปเดตผ่านเน็ตมือถือหรือ Wi-Fi ยกตัวอย่างอัปเดตเสร็จแล้ว จะขึ้นระบบของคุณเป็นปัจจุบันแล้ว การอัปเดตโทรศัพท์ข้อมูลของเรายังอยู่ครบนะครับ ซึ่งยังช่วยแก้ปัญหาโทรศัพท์มือถือช้า แอปช้าหรืออืดหน่วงได้ด้วยนะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ครับแม่ครับ